สวัสดีค่ะ พบกับครูตาลนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่นะคะ ก่อนจะไปเริ่มเรียนเรามาฝึกคิดเลขกันก่อนนะคะ นักเรียนเขียนวันที่ไว้หรือยังคะ ครูมีโจทย์คิดเลขเร็วให้นักเรียนไปคิดในกระดาษทดของนักเรียนนะคะ เมื่อคิดได้แล้วนำมาเขียนเป็นตัวเลขไทย ครึ่งบรรทัด ตรงรอยพับครึ่งนะคะ เขียนสวยๆนะคะ ก่อนเรียนนักเรียนต้องรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกได้ว่าจำนวนใดเป็นจำนวนคู่บ้าง และจำนวนใดเป็นจำนวนคี่บ้างนะคะ สอง นักเรียนสามารถใช้เหตุผลวิเคราะห์ข้อมูลหาคำตอบได้ สาม นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ ให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ แล้วอย่าลืมหยิบดินสอยางลบเตรียมเอาไว้ด้วยนะคะ เราจะมาเรียนไปพร้อมๆกัน เปิดไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ เปิดหน้า สี่สิบเอ็ด แล้วหรือยังคะ ถ้าเปิดแล้วเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูไม้ไอศครีม สอง อัน จับคู่พอดีไหมคะ อาจจับคู่ได้พอดีนะคะ ต่อไปไม้ไอศครีม กี่อันคะนักเรียนตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม จับคู่ได้พอดีไหมคะ อ่า เหลืออีกหนึ่งอันนะคะ แสดงว่าจับคู่ได้ไม่พอดี ดังนั้นจำนวนไม้ไอศครีมที่จับคู่ได้พอดี จะเป็นจำนวนคู่ค่ะ จำนวนไม้ไอศครีมที่จับคู่ไม่พอดี จะเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปเรามาดูไม้ไอศครีมสี่อันนะคะ จับคู่ได้พอดีไหมคะอ่าลองจับดูนะคะ เด็กๆวงตามคุณครูได้เลยค่ะ ลองจับดู หนึ่ง สอง วง หนึ่ง สอง วง นะคะ จับคู่ได้พอดีไหมคะ พอดีค่ะ ดังนั้นสี่เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคู่ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูไม้ไอศครีมห้าอันนะคะ จับคู่ได้พอดีไหมคะ วงตามคุณครูเลยค่ะ อ่า วงได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง วง หนึ่ง สอง วง ทีนี้เหลือกี่อันคะ เหลือหนึ่งอันค่ะ จับคู่ได้พอดีไหมคะนักเรียน ไม่พอดีนะคะ ดังนั้นห้าเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปมาดูไม้ไอศครีมหกอันนะคะ เด็กๆวงเหมือนคุณครูเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จับคู่พอดีไหมคะอ่าลองวงดูนะคะ จับคู่ได้พอดีเลยค่ะ ดังนั้นหกเป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไป ไม้ไอศครีมเจ็ดอันนะคะ จับคู่เหมือนเดิม เด็กๆวงเหมือนเดิมนะคะอ่าเมื่อวงแล้ว จับคู่แล้วพอดีไหมคะ เหลืออยู่หนึ่งอันนะคะ แสดงว่าจับคู่ไม่พอดี ดังนั้นเจ็ดเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปไม้ไอศครีมแปดอัน เด็กๆวงเลยค่ะ จับคู่พอดีไหมคะ จับคู่ได้พอดีเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นแปดเป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไป อะไรอีกคะ ไม้ไอศครีมเก้าอันค่ะ วงเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้วงเองได้แล้วนะคะ เมื่อวงเองแล้ว ไม้ไอศครีมเก้าอันเหลือไหมคะ เหลือหนึ่งอันนะคะ จับคู่ได้พอดีไหมคะนักเรียน ไม่พอดีค่ะ ดังนั้นเก้าเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไป เห็นผู้ชายสีส้มๆนะคะ ไม้ไอศครีมเท่าไหร่คะนักเรียน สิบอันค่ะ จับคู่ได้พอดีไหมคะอ่าจับคู่ได้พอดีค่ะ ดังนั้นสิบเป็นจำนวนคู่นะคะ ไม้ไอศครีมหนึ่งอันจับคู่ได้ หรือจับคู่ไม่ได้คะนักเรียน ดังนั้นหนึ่งเป็นจำนวนอะไรคะ หนึ่งเป็นจำนวนคี่ค่ะ ทีนี้เรามาสรุปว่า สอง สี่ หก แปด สิบ เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคู่ ซึ่งทุกจำนวนที่บอกมาคือจับคู่ได้พอดีนะคะ ส่วน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นจำนวนคี่นะคะ คือไม่สามารถจับคู่ได้พอดีนะคะ เด็กๆมาสังเกตเพิ่มเติมจากในหนังสือนะคะ กระต่ายตอนนี้มีกี่ตัวคะ อ่า มีสี่ตัวค่ะ เป็นสองคู่ค่ะ ต่อไปดินสอตอนนี้มีกี่แท่งคะ หกแท่งค่ะ เป็นสามคู่นะคะ ต่อไปกระดุมแปดเม็ด เป็นกี่คู่คะนักเรียน สี่คู่ค่ะ ต่อไปดาวสิบดวงเป็นห้าคู่นะคะอ่าสังเกตไหมคะว่าแต่ละจำนวนจะมีเศษเหลือไหมคะ ไม่มีที่เหลือเลยค่ะ จะจับคู่กันแล้วพอดีหมดเลยค่ะ แสดงว่าทุกจำนวนที่คุณครูยกตัวอย่างมา เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคู่ค่ะ จำนวนคู่ก็คือ เมื่อจับคู่กันแล้วพอดีค่ะ จะไม่เหลือเศษ แต่จำนวนคี่เป็นยังไงคะนักเรียน อ่าจำนวนคี่คือเมื่อจับคู่แล้วมันจะเหลือเศษอยู่นะคะ คุณครูมีหลักในการจำ จำนวนคู่และจำนวนคี่ง่ายๆนะคะ อ่าจำนวนคู่ก็จะมีเลข ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะคะ เวลาดูให้นักเรียนดูที่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะ หลักหน่วยก็คือที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ สอง สี่ หก แปด จะเป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไปจำนวนคี่มีเลข หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ดูจำนวนที่ลงท้ายเหมือนเดิมนะคะ ที่ลงท้ายก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ดูเฉพาะหลักหน่วยเท่านั้นนะคะ วิธีการจำง่ายๆเลยค่ะ มาย้ำกันอีกรอบนะคะ จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เป็นจำนวนอะไรคะนักเรียน เป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไปจำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นจำนวนอะไรคะนักเรียน เป็นจำนวนคี่ค่ะ ต่อไปมีตัวอย่างสองจำนวนนะคะ ห้าร้อยสอง ห้าร้อยสอง สอง อยู่ในหลักหน่วย เป็นจำนวนคู่เพราะมีหลักหน่วยเป็น สอง นะคะ ต่อไป เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เป็นจำนวนคี่นะคะ เพราะมีหลักหน่วยเป็น เจ็ด นะคะ เด็กๆมาดูหน้า สี่สิบสอง นะคะ ตัวอย่างแบบบันทึกกิจกรรม ด้านล่างนะคะ อ่า จำนวนไม้ไอศกรีม จับคู่ได้พอดี จับคู่ได้ไม่พอดี แล้วมีจำนวนคู่ จำนวนคี่นะคะ อ่า จำนวนแรกก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีเลขอะไรลงท้ายคะ เลขหนึ่งค่ะ ดังนั้นเลขหนึ่งลงท้ายที่อยู่ในหลักหน่วย เลขหนึ่งจับคู่ได้พอดีไหมคะ จับคู่ได้ไม่พอดี เด็กๆทำเครื่องหมายถูก ตรงตารางที่จับคู่ไม่พอดีนะคะ แล้ว สิบเอ็ด เป็นจำนวนคู่หรือคี่คะ เมื่อจับคู่ไม่พอดี เป็นจำนวนคี่นะคะ ทำตามตัวอย่างเลยค่ะ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ ทำได้ไหมคะ ลองทำดูนะคะ มาเปิดแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสาม กันนะคะ หาว่าจำนวนใดเป็นจำนวนคู่ จำนวนใดเป็นจำนวนคี่นะคะ เด็กๆสังเกตหลักอะไรคะตอนนี้ อ่า การที่จะดูว่าเป็นจำนวนคู่หรือคี่ได้ ให้นักเรียนสังเกตจำนวนที่ ลงท้ายนะคะ คือหลักหน่วยนั่นเอง หลักหน่วยข้อที่หนึ่ง เลขอะไรคะ สี่สิบสาม ลงท้ายด้วย สาม สาม เป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไป จำนวนที่สองคือจำนวนอะไรคะ แปดสิบเจ็ด ค่ะ เป็นจำนวนอะไรคะนักเรียน อ่า ลงท้ายด้วย เจ็ด เป็นจำนวน คี่ค่ะ ต่อไป หนึ่งร้อยหก ลงท้ายด้วยอะไรคะตอนนี้ ลงท้ายด้วยเลข หก เลข หก จับคู่ได้พอดีไหมคะนักเรียน จับคู่ได้พอดี ดังนั้น หก เป็นจำนวน คู่นะคะ ต่อไป สามร้อยสามสิบห้า ลงท้ายด้วยเลข ห้า ห้า จับคู่ได้พอดีไหมคะ อ่า จับคู่ไม่พอดีนะคะ ดังนั้น ห้า จะเป็นจำนวน คี่นะคะ เด็กๆเขียนเหมือนครูเลยค่ะ แล้วที่เหลือทำเองนะคะ ไม่ยากเลยเด็กๆดู ตัวที่ลงท้ายนะคะ หลักหน่วยอย่างเดียวนะคะ มาดูหน้าสุดท้ายนะคะ หน้า สี่สิบสี่ ก่อนทำนักเรียนต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะ จำนวนใดเป็นจำนวนคู่ จำนวนใดเป็นจำนวนคี่นะคะ นักเรียนเห็นพื้นที่ว่างๆข้างตารางไหมคะ นักเรียนทำสัญลักษณ์แบบคุณครูค่ะ กากบาทคือจำนวนคู่ วงกลม จำนวนคี่นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อ จำนวนแรก แปดสิบเก้า เก้า อยู่ในหลัก หน่วย เพราะเราเราต้องดูหลักหน่วยอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้จำนวนที่ลงท้ายก็คือเลข เก้า เก้า จับคู่ได้พอดีไหมคะ อ่า จับคู่ไม่พอดี ดังนั้นเป็นจำนวนคี่ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ วงกลมเอาไว้นะคะ ต่อไปจำนวนที่สอง เก้าสิบสี่ สี่ ที่ลงที่ลงท้ายก็คือเลข สี่ เป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนที่จับคู่แล้วพอดีก็คือเป็นจำนวนคู่ค่ะ กากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง หนึ่ง จับคู่พอดีไหมคะ ไม่พอดีนะคะ ดังนั้น หนึ่ง เป็นจำนวนคี่ค่ะ วงกลมไว้เลยค่ะ ต่อไป หนึ่งร้อยค่ะ หนึ่งร้อย ลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ ศูนย์ ที่อยู่ในหลักหน่วย จับคู่พอดีไหมคะ อ่า จับคู่ไม่พอดีหรือว่าพอดีคะ พอดีค่ะ ดังนั้นศูนย์เป็นจำนวนคู่ค่ะ เพราะศูนย์ไปจับคู่กับใครก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นกากบาททับเลยค่ะ แล้วที่เหลือเด็กๆทำเองได้ไหมคะ ทำเองได้นะคะ ไม่ยากเลย ถ้าเด็กๆจำหลักของการของจำนวนคู่และจำนวนคี่ได้นะคะ จำนวนคู่มีเลขอะไรบ้างคะ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ต่อไปจำนวนคี่มีเลขอะไรคะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ลองทำเลยค่ะ เรามาเฉลยคิดเลขเร็วกันนะคะอ่าคิดเลขเร็วจากที่เด็กๆได้คิดมาแล้ว ข้อที่หนึ่ง มาดูนะคะว่าเด็กๆจะตอบเหมือนคุณครูหรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง ตอบเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปดค่ะ ต่อไป ข้อที่สอง ตอบเท่าไหร่คะ เก้าสิบเก้าค่ะ ต่อไป ข้อที่สามค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ แปดสิบเก้าค่ะ ทันไหมคะนักเรียน อ่า ทันนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่ ตอบเท่าไหร่คะ เก้าสิบแปดค่ะ ต่อไป ข้อที่ห้า ตอบเท่าไหร่คะ แปดสิบเก้าค่ะ ได้กี่คะแนนคะ อ่า ถูกหมดเลย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนทบทวนบทเรียนเสร็จแล้ว อย่าลืม ฝึกท่องสูตรคูณนะคะ
บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
วิชาคณิตก็จบไปแล้ว ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกับคุณครูตาลใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ